ยาเทวดาครับ
ยาเทวดา พูดอย่างนี้เลย
ครับเขามาบอกว่า ไม่มีทางยังไงก็ร่วงเขาบอกยาเทวดาก็ไม่อยู่เขาบอกอย่างนั้นนะ
ครับ
ผมก็บอกว่าผมคิดในใจเอ้าเดี๋ยวลองดูพอดีใช้แล้วมันไม่ร่วงติดทุกลูกดอกเยอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักการเกษตร และทำการเกษตรเพื่อให้ได้ผลิตผลที่ทรงคุณค่าและผลิตผลนั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยแก่พี่น้องเกษตรกรทั่วไทย วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนยังปักหลักครับอยู่ที่นี่ครับที่ทุเรียนภูเขาไฟนะครับจังหวัดศรีสะเกษ
วันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
และก็ยังอยู่ในสวนทุเรียนครับผมครับวันนี้เราพบกับเกษตรกรเจ้าของสวนได้เลยครับอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมทองขินเรืองเจริญครับ อยู่บ้านซำขี้เหล็กตำบลพานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ
พ่อเป้นะครับซึ่งก็เป็นผู้ที่ปลูกทุเรียนถูกไหมครับพ่อปลูกทุเรียนเนี่ยทั้งหมด
ครับครับ
กี่ไร่ครับเนี่ย
10 ไร่ประมาณ10 ไร่ครับ
พันธุ์อะไรครับพ่อ
หมอนทองครับ
หมอนทองนะครับ
ครับ
ไปนำต้นพันธุ์ยังไงมายังไงครับพ่อครับ
เอามาจากอำเภอขลุงครับจังหวัดจันทบุรีครับ
แล้วก็พ่อปลูกทั้งหมด
220 ต้นครับ
220 ต้นนี่
ประมาณ
ทุเรียนอายุประมาณ
ปีนี้ปีที่8ครับ
ปีที่8แล้ว
ครับ
8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย220ต้นเนี่ยนะครับเริ่มต้นที่มันมีผลผลิตอะตอนปีไหนครับ
ตอนปีที่6 ปี
ตอนอายุ6 ปี
6 ปีเนี่ยไม่ได้ใช้อะไรนะไปธรรมชาติมัน
มันก็ออกมา
ครับได้ขายได้ประมาณ 3-4 ตันเพราะว่ามันเป็นไม่หมดทุกต้นนะ
อ๋อ
ตอนแรกไม่ได้ไป
ออกปีแรก
สะสมอาหารอะไรนะ
ไม่ได้ดูแลอะไรเลยว่างั้นเถอะ
ครับครับ
อ๋อมีต้นใหญ่อีกกี่ต้นครับ
ต้นใหญ่ 20-30 ปีมีอยู่10 ต้น
ต้นใหญ่30ปีมี 10ต้น
ครับ เขาบอกว่าตอนแรกเขาบอกว่าผมน่ะทำทุเรียนฟุก ผมก็นึกว่าฟุกก็ฟุกเพราะว่าผมไม่เคยทำนะ แต่ทำไปแล้วมันเกินคาดนะครับ
ปีที่ผ่านมาเอ้าผมมาถามพ่อทองผินเลยรู้จักคู่หูตั้งแต่ปีไหนครับ
ก็เริ่มต้นเลยครับปีที่แล้วนี่แหละ
ปี
ครับ
63ตอนกลางปีต้นปี
ต้นปีเลยครับ
ใครมาแนะนำพ่อทองผิน
ดูจาก YouTube ครับ
ดูจาก YouTube
ครับ ฟังได้หลายรอบดูได้หลายรอบก็คิดว่า
ครับ
มั่นใจ
ครับ
พอดีผมก็โดยสั่งมาตอนแรก6 ชุด
6 ชุด
ครับมาทดลองดู
ทดลองดูพอพ่อดูจาก YouTube แล้วเนี่ย พ่อก็เกิดความมั่นใจ
คิดว่ามั่นใจครับเพราะว่าเขาบอกว่าไม่กลัวรัดอ่อน
ไม่กลัวรัดอ่อน
ผมก็ติดใจตรงนี้แหละแถบนี้เขากลัวมากกลัวใบอ่อนถ้าออกแล้วมันจะใบลูกมันจะร่วงนะครับ
ตอนนั้นอ่ะต้นไม้ของคุณพ่อเนี่ยมันมีปัญหาด้านไหนบ้างครับคุณพ่อครับแล้วแมลงอะไรมันมีรบกวนไหมครับ
มีเยอะครับแมลงนี่ที่เยอะก็น่ากลัวก็ไล่แดงนะครับ
เยอะมาก ไรแดงนะครับ
ครับกับเพลี้ยไฟ
เพี้ยไฟตอนที่พ่อใช้ครั้งแรก กี่วันถึงรู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครับพ่อ
ไม่ถึงวันครับตอน4 ตี 1พอดีตี 5เสร็จก็ไปอาบน้ำ ประมาณ2 โมงผมก็กลับลงมาดูนะ
ครับ
ใบทุเรียนแปลกตานะผมมองอ้าวทำไมวะทำไมก็สวยจังอย่างนี้นะผมก็เลยนึกว่าอ้าวแน่นอนแล้วยาผมนึกว่าใบมันจะเปลี่ยนเลยครับถ้าถูกแสงพอดีมันจะดูแล้วมัน สมบูรณ์ดีนะมันไม่เหมือนฉีดอย่างอื่นนะ ผมก็เลยมั่นใจอ๋อยาตัวนี้ดีดีแน่นอนนะ
ผมได้ยินข่าวว่าถึงขั้นที่พ่อเอ่ยปากว่า มันนอกจากเป็นคู่หูมหัศจรรย์แล้วคุณพ่อเรียกว่าอะไรครับ
ยาเทวดาครับ
ยาเทวดา พูดอย่างนี้เลย
ครับเขามาบอกว่า ไม่มีทางยังไงก็ร่วงเขาบอกยาเทวดาก็ไม่อยู่เขาบอกอย่างนั้นนะ
ครับ
ผมก็บอกว่าผมคิดในใจเอ้าเดี๋ยวลองดูนะพอดีใช้แล้วมันไม่ร่วงติดทุกลูกดอกเยอะกว่านี้อีก
ผลผลิตใน220ต้นเนี่ยมันได้ยังไงบ้างครับ
ประมาณนะครับแต่เฉพาะต้นเล็กเนี่ย ได้ประมาณ25 ตันขั้วมันใหญ่มากเลยเขามาตัดเขาบอกว่าโอ้ใช้ยาอะไรผมบอกยาเทวดาแต่เขาไม่บอกนะผมไม่กล้าบอกเขาเดี๋ยวหาไปว่าผมโฆษณานะ
เป็นคำยืนยันของเกษตรกร
ครับ ครับช่วงนี้นะปีนี้เขามาหาผมเยอะเลย ผมก็แบ่งๆให้เขาไปแต่ผมไม่โฆษณานะครับพอดีมันขายตัวมันเองนะ
ครับ
ครับดูต้นผมสิไม่มีทับสักต้นเลยเนี่ยเอา
ครับ
ดูอย่างนี้ก็ได้นะ
โอ้นี่
น้ำเดิมน้ำไม่มีเลย
ครับ
มา
ครับ นี่เรียกว่าเป็นคำยืนยันนะครับและคำอธิบายจากหัวใจนะครับ
ครับผม
ของพี่เป้เลยนะครับแม้วันนี้ชื่นใจจริงๆขอบคุณพี่เป้เป็นอย่างสูงครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ที่ได้ให้ความ
ครับผม
พี่เวทครับ
รู้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ
ครับ ครับ
เรียกว่าทุกคนที่ได้รับประทานผลผลิตจากพี่เป้แล้วก็ยกนิ้วเป็นเสียงเดียวกันว่าสุดยอดของผลผลิตจริงๆนะครับ
ครับ
วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนะครับได้มาดูที่นี่ติดตามผลของการใช้คู่หูนะครับซึ่งช่วยลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตกำไรพิชิตเป็นล้านๆแน่นอนที่สำคัญครับใช้แล้วดีถูกไหมครับ
ครับผม
ใช้แล้วก็รวยช่วยปลดหนี้เกษตรกรด้วยวันนี้ก็ถือว่าชีวิตเกษตรกรสามารถลืมตาอ้าปากได้อย่างที่เรียกกันว่า สง่างามวันนี้ผมสมภาคชูโชติมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและทั้ง3ท่านขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันครับกับคลิปดีๆกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงบอกเล่าถึงความสำคัญของคู่หูต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เวอร์แพน
ท่าน
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
รวย
ช่วยปลดหนี้
ช่วยปลดหนี้